สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครู Kemika โพธิคำอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมาในวิชาหน้าที่พลเมือง เรื่องความสำคัญของภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 พร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องมีความสำคัญอย่างไร การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนั้นมีความจำเป็นอย่างมากเลยค่ะ ภาษาถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ และเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่แสดงออกถึงความเป็นไทย เราใช้ภาษาในฐานะที่เป็นเครื่องมือสำหรับการติดต่อสื่อสาร สร้างความเข้าใจ ใช้ค้นคว้าและแสวงหาความรู้ ใช้บันทึกเรื่องราวและถ่ายทอดข้อมูล ดังนั้นเราเป็นคนไทยจึงควรช่วยกันรักษาภาษาไทยนะคะ ด้วยการปฏิบัติดังนี้ ข้อที่1นะคะ พูดออกเสียงภาษาไทยให้ชัดเจน การอ่านมีหลายรูปแบบทั้งการอ่านในใจ การอ่านออกเสียง การอ่านทำนองเสนาะ ซึ่งการอ่านออกเสียงนี้เป็นการอ่านเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวให้ผู้อื่นได้รับทราบ ข้อที่2 เขียนคำให้ถูกต้องตรงตามตัวสะกด ตัวอย่างเช่น ช้าง ชอ อางอ ช้าง ไม้โท ช้าง ข้อที่3 พูดคำควบกล้ำให้ถูกต้อง คำควบกล้ำคือ พยัญชนะ2ตัวเขียนเรียงกันอยู่ต้นพยางค์และใช้สระเดียวกัน ข้อที่4 ไม่พูดภาษาไทยปนภาษาอังกฤษโดยไม่จำเป็น เด็กๆ คะ วันนี้เราเรียนเรื่องความสำคัญของภาษาไทยกันไปแล้วนะคะ คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆทำ ให้เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่พลเมืองไปที่หน้า 16 นะคะ ให้นักเรียนฟังนิทานและบันทึกข้อมูลของนิทานลงในหนังสือนะคะ เด็กๆสามารถเอานิทานที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ พร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายตัดไม้คนหนึ่งกำลังเดินทางเข้าไปตัดไม้ในป่า ขณะที่เขาใช้ขวานบินบินตัดไม้อยู่นั้น ขวานได้หลุดมือและตกลงไปยังก้นบึงที่อยู่ข้างๆ เขาจึงนั่งร้องไห้ด้วยความเสียใจ เมื่อเทพารักษ์ประจำบ่อน้ำเห็นเข้า จึงรู้สึกสงสาร และปรากฏกายขึ้น พร้อมกล่าวกับชายตัดไม้ว่า
ข้าจะช่วยงมขวานขึ้นมาให้
ครั้งแรก เทพารักษ์งมเอาขวานทองคำขึ้นมา ชายตัดไม้จึงกล่าวปฏิเสธไปว่า
ขวานเล่มนี้ไม่ใช่ของข้า
ครั้งที่สอง เทพารักษ์งมเอาขวานเงินขึ้นมา ชายตัดไม้ก็พูดอีกว่า
ขวานเล่มนี้ก็ไม่ใช่ของข้า ขวานของข้าเป็นเพียงขวานเหล็กธรรมดาธรรมดาเท่านั้น
ครั้งสุดท้าย เทพารักษ์งมขวานเหล็กบินบินขึ้นมาให้ ชายตัดไม้ดีใจมาก และพูดกับเทพารักษ์ว่า
ขวานเล่มนี้แหละที่เป็นของข้า
เทพารักษ์ชื่นชมชายตัดไม้ผู้ซื่อสัตย์จึงมอบทั้งขวานทองคำและขวานเงินให้เป็นสิ่งตอบแทน หลังจากนั้นชายตัดไม้จึงกลับไปเล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนฟัง เพื่อนของเขาจึงเดินทางไปที่ริมบึง และแกล้งทำขวานตกน้ำ ทันใดนั้น เทพารักษ์ก็ปรากฏกายขึ้น พร้อมกับขวานทองคำ เขาดีใจมาก และรีบตอบกลับไปว่า
ขวานเล่มนี้เป็นของข้า
เมื่อเทพารักษ์เห็นว่าชายผู้นี้พูดโกหกก็หายตัวไปทันที เขาจึงไม่ได้แม้แต่ขวานของตัวเองคืนเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่มีความซื่อสัตย์ย่อมได้รับผลดีตอบแทน
เด็กๆคะวันนี้เราได้เรียนรู้ความสำคัญของภาษาไทยกันไปแล้วและได้ทำกิจกรรมกันไปด้วย คุณครูมีการบ้านให้เด็กๆทำบททดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ในหน้าที่ 18 นะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ